สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีคร บ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์ไปกับพบฮะ
เต๋าทีภูครับ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-NITE นะฮะ D-NITE ดีต่อร่างกายดีต่อทุกคนดีต่อคุณหลับสบายนอนเต็มอิ่มคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่กิน D-NITE มานี่หลับลึกหลับดีเลยนะฮะสารสกัดต้องบอกไว้ก่อนว่ามี
อืม
L-theanine ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย GABA นะฮะทำให้เขาเรียกว่าความจำเนี่ยจำได้นานยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ
สารสกัดอีกหนึ่งตัววิตามิน B12 นะฮะบำรุงระบบประสาทบำรุงร่างกายและอีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสารสกัดจากคาโมไมล์ทำให้หลับง่ายแล้วก็หลับได้ยาวนานหลับได้ลึกด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะดูเจ้าของคุณเอกวุฒิศักดิ์คลินิกสิครับคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหน้ายังเด็กเพราะว่าเขานอนหลับเต็มอิ่มนะฮะนอนเต็มตื่นด้วยD-NITEนั่นเองวันนี้
ครับ อืม เออ ครับ
มาพร้อมโปรพิเศษครับ
โปรพิเศษวันนี้นะฮะซื้อ 2 แถม 1 กับโปรโมชั่นคู่จิ้นฟินเวอร์ครับซื้อ 2 ได้ถึง 3 ราคาเดิมพันกว่าบาทไม่ขายครับเหลือเพียงแค่789 บาทเท่านั้นเองนะฮะสนใจนะครับโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0917694693 หรือที่ LINE แอดนะครับพิมพ์ไซน์ตามด้วย D-NITE เพราะ D-NITE ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองครับ
ข่าวแรกค่ะ
เริ่มต้นนะฮะแน่นอนว่าการประกวดนะครับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 จบลงแล้วนะฮะผู้ที่ได้มงใหญ่ไปนั่นก็คืออิงฟ้ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครครับคว้าตำแหน่งแล้วก็มงกุฎทองไปครองได้แต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยก็หลังจากประกวดจบก็มีกระแสมากมายนะฮะหลากหลายเข้ามามีดราม่าข้อกังขาเยอะแยะนะฮะในโดยเฉพาะบางคนก็พูดว่าอิงฟ้าเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะครับทำให้เป็นประเด็นถกสนั่นเลยที่ว่าประกวดที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเธอเนี่ยไม่น่าจะเข้ารอบ 20 คนไปยืนข้างใครก็จมนะฮะพอมีคนพูดแบบนี้กระแสแบบนี้มาเนี่ยล่าสุดเองเนี่ยนะครับสาวอิงฟ้าก็ออกมาโพสต์ตอบกลับแบบสั้นๆเลย
ค่ะ
โดยระบุว่าคนที่บอกไปแข่งก็จมเนี่ยเขาแข่งกันในน้ำเหรอคะ
อืม
อีกทั้งขณะไลฟ์สดในอินสตาแกรมเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับก็ยังมีชาวเน็ตบางกลุ่มเข้าไปแซะสาวอิงฟ้าในประเด็นเดิมๆนี่แหละฮะไปคอมเมนต์เดิมๆว่าเจอลาตินเดี๋ยวก็จมเธอก็ได้ออกมาตอบกับคอมเมนต์ว่า ฟ้าเนี่ยไม่เข้าใจนะด้วยความที่เป็นนางงามมือใหม่นี่เลยรู้สึกว่าต้องพกเสื้อชูชีพไปใช่ไหม
อืม
บอกว่ารอเล่นทำไมต้องจมแข่งในน้ำหรอ
อืม
จะไปจมยังไงการที่เขาประกวดหลายๆประเทศเนี่ยแต่ละประเทศที่มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาประกวดแข่งละตินกันสักหน่อยนะฮะ
อืม อ่า
นี่เธอก็ตอบกลับไปแบบนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะนะครับเขาก็ตอบโจทย์ของพี่ณวัฒน์
อืม
หนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่เต๋าทำนางงามเนี่ย
อืม
พี่ณวัฒน์ก็ถามว่า นางงามเนี่ยที่จะต้องเอามาแกนเนี่ยโดยเฉพาะแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ย นอกจากสวยแล้ว นางงามเต๋าเนี่ยร้องเพลงได้ไหม
เออ
เพราะว่างานในเมืองไทยมันมีเยอะ มันจะต้องขึ้นร้องเพลงได้
อืม
เล่นกีตาร์ได้
อืม
เล่นดนตรีได้
ครับ
นะคะ ซึ่งพี่จะบอกว่าโอ้เราไม่เคยมองเด็กพวกนี้เลยอะ
อ่า
ประเภทที่แบบว่ามีทักษะในเรื่องของการร้องเพลง
อืม
การเล่นดนตรี
อืม
เราไม่มีเลย เรามีคนสุดท้ายก็ปี 2016 อันนั้นเล่นกีตาร์ได้ร้องเพลงได้
อืม
ก็เลยได้ที่หนึ่งไป
ครับ
แล้วก็เรื่องภาษาเนี่ยมันฝึกกันได้ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย ปัจจุบันบริษัทที่วัดเนี่ยเขาเปิดเป็น call center ขายของ
อืม
เขาก็จะมีสินค้าเนี่ยหลายตัวขายกันนะคุณผู้ชมนะเป็น
อืม
call center หนึ่งในนั้นเนี่ย เขาก็ยังต้องการนางงามที่สามารถที่จะขายของ
อืม
และก็เปิดตลาดใหม่ ๆ
อืม
ได้นะฮะ โดยเฉพาะกลุ่มชายจริงหญิงแท้
อืม
น้องหลายคนเนี่ยมาเข้ารายการพี่เต๋าเนี่ยขายของเก่งนะคะ อย่างสมุทรปทุมธานีอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่เข้านะฮะไม่ผ่านเข้ารอบเนาะ
อืม
ขายของเก่งนะฮะปทุมนี่ขายของเก่ง
ครับ
ก็แต่ไปได้อีกรางวัลหนึ่งอะนะฮะเป็นรางวัลรวม คือมันต้องขายของให้เขาได้ด้วยเขาหาคนเพื่อมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขายของด้วยนะฮะหลายคนก็ไปแซวว่า4B
อืม
4B หรือเปล่ามี business ด้วยหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าใช่
อืม
ประกวดแล้วมันไม่มี business มันไม่ต้องมีอะไรนะ
อืม
brain beauty body แล้วก็ business ด้วย
อืม
คือต้องมาขายของในองค์กรเขาด้วย ไม่ใช่มาทำแต่แต่งตัวสวยๆ แล้วทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
วันวันหนึ่งนะฮะ มันไม่ได้ มันต้องขายของด้วย
ครับ
หลายคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์พอบอกอิงฟ้าได้เสร็จปั๊บก็แบะปากกันเลย มันมีในภาพในเห็นกันเยอะนะคะ
อืม อืม
แบะปากบ้างละยี้บ้างละนะฮะ คือน้องต้องเข้าใจว่าน้องเนี่ยมาจากอีกเวทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นเวทีที่ถามว่าคนสวยได้ไหม ล่าสุดก็คือคนสวยไม่ได้อะนะคะกลายเป็นคนอีกลักษณะเผ่าพันธุ์หนึ่งได้ไป
อืม อืม
เคยดูหนังเรื่องเทรคไหม
อืม
เจ้าหญิงฟีโอนา ลักษณะอย่างนั้นได้ไป น้องก็ยังอวยกันว่าสวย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  แล้วอิงฟ้าสวยกับฟีโอนาเยอะแยะ
อืม
แต่บอกอิงฟ้าไม่สวย พี่ก็ไม่เข้าใจ สมัยก่อนเนี่ยแกลนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรหรอกค่ะ นะคะ แต่หลังๆเนี่ยพอเริ่มเอาคนจากอีกเวทีหนึ่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ย พวกนี้พวกสร้างปัญหา
อืม
สร้างปัญหาให้กับองค์กร พอไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ ก็เหวี่ยงวีนอาละวาด
อืม
พอไม่ได้ตามที่ตัวเองชอบ ก็โพสต์ด่า
อืม
พอเด็กตัวเองไม่ได้ก็โพสต์ด่า
ครับ
เนี่ยนะเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม
เป็นเรื่องปกติซึ่งทำมา10 ปี 20 ปีเนี่ย เขาจะมองว่าเป็นเรื่องปกติ บางคน พอจัดประกวดไปเสร็จปั๊บเด็กตัวเองไม่เข้ารอบ ก็อาละวาดหน้าเวที
เออ ครับ
บางคนพอจัดประกวดไม่ได้ ก็ไปเขียนอาละวาดในเพจ โดยใช้ร่างอวตารเขียน บางคนพอไม่ได้ก็ไม่ทำต่อ
อืม
ไอ้ไม่ทำต่อไม่ใช่ปัญหา
ครับ
แต่ประเภทไปเขียนไปด่าไปว่าเขาเนี่ยนะฮะพี่ว่ามันไม่น่ารัก
มันเหมือนแพ้และพาน
ใช่
อืม
นะคะมันต้องดูอนาคตยาวๆด้วยหนึ่งร้องเพลงได้ไหม business ได้ไหม
ครับ
แล้วก็เอาไปต่อยอดขายของให้เขาได้ไหม
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยน นะคะ เวลานางงามพี่นาฏสันตโลคุณยังไปสะกดจิตกันว่าสวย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 
อืม
แต่พอนางงามที่มันครบเครื่องคุณบอกว่าไม่เอาไม่สวยลองสวยกว่า
อืม
ก็ส่องกระจกแล้วก็ถามตัวเองนะคะว่าคุณต้องการอะไร
อืม
คุณต้องการอะไร นางงามไซส์ช้างคุณบอกว่าสวย
อืม
ไซส์แมวน้ำคุณบอกว่าสวยไซส์ผีเสื้อสมุทรคุณบอกว่าสวย
อืม
แต่พอเป็นไซส์สวยคุณบอกไม่สวยพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะต่อให้เลือกคนที่คุณชอบเดี๋ยวสักพักคุณก็ทะเลาะกัน
อืม อืม
มันทะเลาะกันอยู่ดีอะค่ะ
อืม
นะคะ อ่ะต่อค่ะ
อ่ะไปอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าก็อยู่ที่อิงฟ้าเหมือนกันคุณแม่อิงฟ้าเนี่ยตอบชัดเพราะมีประเด็นที่หลังถูกชาวเน็ตเนี่ยมีข้อมูลหนึ่งออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องของการติดสัญญาค่ายเพลง12ปีนะฮะ
เดี๋ยว
คือมงเนี่ยเพิ่งลงไปไม่นานเนี่ยนะฮะ
<laughs> สัญญาโทษนะสัญญาเขาเซ็นกัน5 ปี 3 ปี
5 ปี
5 ปีเซ็นกันสัญญา12 ปีค่ายไหนคะสองคน
บางคนบอกว่าเป็นสัญญาทาสกันเลยทีเดียวนะฮะ
สัญญาทาสหรือเปล่าคะ
ทางนี้กลับเจอดราม่าถล่มยับเลยสิจ๊ะสำหรับอิงฟ้าเองเนี่ยที่เพิ่งคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ไปเนี่ยนะครับโดยนะฮะเธอเนี่ยมีข้อความเนี่ยบอกว่าเธออ้างว่าเธอติดสัญญากับค่ายเพลงถึง 12 ปีก่อนที่อิงฟ้าจะเข้ามาประกวดนะฮะมิสแกรนด์นี้ทำเอาแฟนนางงามวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักแล้วก็พากันสงสัยว่าเฮ้ยสรุปแล้วเรื่องนี้จริงหรือเปล่าโดยข้อมูลนี้นะครับโพสต์ใน Twitter ได้มีการออกมาแฉบอกว่าสวัสดีครับผมเคยเห็นกับคนที่ชื่อว่ามุกหรือว่าอิงฟ้าเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังติดสัญญากับค่ายเพลงบริษัทป้าผมอยู่ไม่ใช่หรอครับ อิงฟ้าเนี่ยเคยมาขออนุญาตกับทางบริษัทไม่เคยมาขออนุญาตกับทางบริษัทเลยนะฮะก่อนที่จะมาประกวดสัญญายังอยู่กับป้าผมอยู่เลยป้าผมรักและก็ดูแลอิงฟ้าเหมือนคนในครอบครัวแต่ทำไมถึงไม่พูดถึงป้าที่เลี้ยงมาล่ะแฮชแท็กอิงฟ้ามหานครนะครับบอกว่าไม่ได้จะเกาะนะครับตอนอิงไปประกวด The Voice เนี่ยทางบริษัทก็ได้แจ้งกับทางรายการว่าติดสัญญาอยู่ตอนไปประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีทางบริษัทก็ได้แจ้งกับกองประกวดไปแล้วก็ยังได้ระบุว่าสัญญาดังกล่าวมีอายุนานถึง12 ปีด้วยกันล่าสุดเองนะครับก็แน่นอนว่าพอออกมีข้อมูลแบบนี้มาแล้วก็เราก็ต้องไปถามอิงฟ้าว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าก็มีแฟนนางงามเข้าไปถามนะฮะในเพจ Facebook นะฮะของคุณอิงฟ้าว่าเรื่องจริงไหมคะที่พี่อิงฟ้าเนี่ยติดสัญญากับค่ายเพลงถึง12 ปีซึ่งทางอิงฟ้าก็ต้องชี้แจงแล้วก็คอมเมนต์เพียงสั้นๆว่าไม่จริงค่ะ ก็ตอบไปแบบนี้อ่ะ
มันไม่มีค่ายไหนบ้าเซ็น12 ปีนะคะ
อืม
อีห่าหลักสูตรมากกว่ากระทรวงศึกษาธิการ
เออ เยอะเกิน
ม .1 ถึงม.6 เขาก็เซ็นกัน 5-6 ปี
เออ
สอบเทียบได้เขาก็ไปกันแล้ว
อืม
12 ปีสัญญาทาสเหรอคะ
เออ
มันไม่มีหรอกค่ะสัญญา12 ปีและ12 ปีที่ผ่านมาน้องบรรลุนิติภาวะหรือยัง
อืม
อีบ้าอีควายขอด่าหน่อย
อืม
มึงเอาเด็กอายุ16 17มาเซ็น12 ปีกูบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้อีประสาท
อืม อืม
ไอคนที่โพสต์นี่ก็ไม่รู้เอาข้าวหรือเอาหญ้ารับประทานแดกเป็นอาหาร
เออ
12 ปีก็แสดงว่าตอนที่อิงฟ้าเซ็นยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
สัญญาจะเป็นโมคียะหรือโมฆะหมดค่ะ
ครับ
พี่ถึงได้บอกว่าพี่จะไม่ส่งนางงามอายุ18 ปีพี่จะส่งแต่นางงามอายุ20 ปีขึ้นไปเพราะ20
เออ
ปีเนี่ยมันมีผลทางกฎหมายแล้ว
อืม
12 ปีแล้วอิงฟ้าอายุเท่าไหร่
อืม
27ลบไป12เหลือเท่าไหร่
อ่ะ27ลบ12ก็เหลือเป็น15
ก็จะอายุกับมึงตั้งแต่ 15 อีบ้าเอาสติหรือสมองคิดเข้า15
โอ้โห เพิ่งทำบัตรประชาชนนะ
แล้วพ่อเขาตายแม่เขาตายหมดอะ
เออ
ใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะ
เขาบอกว่าตายนี่พ่อเขาเสียนี่
เออเอาแม่ อืม
มันเซ็นไม่ได้อีบ้า15 ปีเซ็น12 ปีเซ็นหาอะไรคะ
อืม เออสัญญาอะไรเนี่ย
ป้ามึงเซ็นกับหากินกับเด็กก็แจ้งความเลยนะคะละเมิดสิทธิเด็กนะคะ 15นะคะเพิ่งทำบัตรประชาชน
เออ เออ
อีบ้าอีคนโพสก็โง่
เออ
อีคนเชื่อก็ควาย
เออ
15 ปีมันเซ็นไม่ได้อีควาย
เออ
กูหาเด็กอายุ18กูต้องให้แม่มาเซ็นทุกรอบกูรำคาญกูไม่เอา
อืม ครับ เด็กจะเซ็นเองได้ต้อง20 ปีขึ้นไป
20 ปีคือบริบูรณ์ต้อง20 ปีวันที่เกิด20 ปีพอดีต้องเซ็นได้
อ่า
ฉันถึงไม่เอาเด็กไง
เออ
ฉันถึงรำคาญ
ครับ
15 ปีเซ็นกับอิงฟ้า
อืม
เซ็นอะไรคะ
เออ
มึงเซ็นอะไร
ค่ายเพลงอะไรก็ไม่บอก
อีห่า
เออ
15 ปี15 ปีมันผ่านผู้ปกครองหมด
อืม
สมมุติว่าเซ็นผ่านพ่อแล้วพ่อตายไปแล้วก็จบแล้วไง
เออ
พูดอะไรอย่างโง่
อืม
เคยมีคนนึงอ่ะส่งอายุ18เชื่อไหม
ทำไม
มันต้องไปประกวดเมืองนอกอ่ะต้องให้แม่มันบินมาจากหาดใหญ่อ่ะรอแม่มันอีกประมาณชั่วโมง2
ทำไม
ชั่วโมงอ่ะกว่าจะมาถึงสุวรรณภูมิมาเซ็นเอกสารให้อ่ะ
เออ เพราะว่าตัวเองอายุไม่ถึง
เด็กมันอายุไม่ถึง
อืม
เพราะพวกนี้มันต้องให้ผู้ปกครองเซ็น
ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้ปกครองตุยลีเย่ไปแล้วอ่ะก็คือจบ
อ่า แล้วทำยังไงสมมติว่าเด็กอยากประกวดแต่ไม่มีพ่อแม่เซ็นก็ต้องเป็นคนที่ดูแลใช่ไหม
ก็ไม่ได้กฎหมายไม่อนุญาต
อ้าวเด็กคนนั้นก็ประกวดไม่ได้เลยสิ
ไม่ได้15ประกวดไม่ได้
ก็ต้องรอให้อายุครบ
ใช่
อืม
15มันจะไปเซ็นอะไรกับเด็กคะใช้แรงงานเด็กก็ผิดกฎหมายแล้ว
ครับ
เด็กไปร้องเพลงตามคาเฟ่ก็มีความผิดตามกฎหมายแล้วเขาไม่ให้เมื่อก่อนเมื่อ3
อืม
4 50 ปีที่แล้วได้แต่ปัจจุบันมันมีกฎหมายครอบคลุมคือเกี่ยวกับสิทธิเด็ก
อืม ครับ
เด็กจะไปทำงานกลางคืนเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้
เออ
พูดอะไรอย่างโง่
อืม
พี่ถึงไม่เอาเลยเด็ก18เนี่ย19พี่ไม่เอาเลยพี่รอให้20 21 22 23 24แล้วค่อยมาคุยกัน
สบายใจกว่า
สบายใจแล้วเด็กมันจะได้เซ็น
เออ
ไม่เหมือนน้องน้องฉันคนหนึ่ง
อ่า
ส่งอีนี่ตั้งแต่ม.5
ครับ
ส่งเด็กคนหนึ่งประกวดตั้งแต่ม.5 แล้วพ่อมันอ่ะบ้านอยู่ในสลัม
อืม
แล้วเวลาไปเซ็นอ่ะ เซ็นไม่ได้
อืม
เพราะว่าพ่อมันเป็นผู้ปกครองพ่อมันต้องมาเซ็นเอง
อืม
พ่อมันขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันขายน้ำแข็งขูดอยู่ในสลัม
อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บประกวดไปประกวดมามันจะเสือกได้ที่หนึ่ง
เออ
พอเสือกได้ที่หนึ่งเสร็จปั๊บทีนี้ไม่ได้คุยผ่านมันทุกวันเมื่อก่อนยกหูผ่านมันตรงไง
เออเออเออ
พอตอนหลังๆพ่อมันเป็นทำตัวเป็นผู้จัดการแทนแล้วอ่ะ
ครับ
พ่อมันบอกเลยว่า ค่าแต่งหน้าทำผมเท่าไหร่วะ เอา
อืม
รถก็ไม่ขายเงินก็ไม่ให้
อืม
นั่นน่ะ รถไม่ขายเงินไม่ให้
ครับ
คุยกันตั้งนานกว่าจะได้มาสัก100,000
อืม
มันไม่ให้อะไรเลย ฉันบอกเลย ผู้ปกครองเป็นคนจัดการหมด แล้วก็อีกคนเดิมอีก
อ่า
จ้องจะเอาอีเด็กคนนี้มาประกวด
เออ
แม่มาประกบตั้งแต่มันยังไม่เรียนมหาลัยจนมันเรียนจบมหาลัยแม่มันก็ยังประกบอยู่
เออ
มึงกูบอกเลยอย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้
ครับ
กูบอกเลยว่าเหนื่อยกูบอกเลยว่าปวดหัว
ครับ คุมวุ่นวายไปหมด
แม่มันอะอยากเป็นนางงามเองลูกไม่ได้อยากเป็น มึงอ่านมึงดูคุยกับแม่มันมึงไม่รู้หรอแม่มันอยากเป็นนางงามเอง
เออ แต่ใช้ลูกมาแทน
เพราะว่าด้วย แม่มันมีผัวแต่สาวๆมันเป็นนางงามไม่ได้
เออ
แม่มันอยากเป็นนางงามเองมึงไม่เข้าใจเหรอเขายังจะไปจีบลูกเขาอีกแล้วมาทุกครั้งเขาก็ไม่เคยเซ็นกับตัวเอง
เออ
แม่ก็พูดว่ายังไงสัญญาใจสัญญาใจคำว่าสัญญาใจถ้ามีคำว่าสัญญาใจไม่ต้องเอา
เนาะ
เสียเวลา
อืมเดี๋ยวมีปัญหากันด้วย
จนมันเรียนจบมหาลัยแล้วอ่ะ
ครับ
แม่มันยังมาประกบอยู่อีกอ่ะ
เออ
กูบอกโอ้ยพักเถอะลูกเอ้ยเปลี่ยนคนเถอะลูกเอ้ย
ยังจะไปตื้อกันอยู่นั่นแหละ
แม่มันอยากเป็นนางงามไม่ใช่ตัวมันอยากเป็นนางงาม
อืม
กูบอกเลยเอามาก็ปวดหัว
ครับ
ไม่ต้องวงการนางงามวงการโฆษณาก็เหมือนกัน
ยังไง
ต้องคุยผ่านแม่
อ่า
โอ้โห มึงอายุ20กว่าแล้วคุยผ่านแม่มึง
เออ
พักก่อนเขาไม่เอาเพราะปัดทิ้ง
ครับ อดงานไปเลย
ต้องปัดทิ้งออกให้หมดคนประเภทต้องคุยผ่านแม่เนี่ยปัดทิ้งให้หมด
วุ่นวาย
เพราะแม่มันอยากเป็นดาราไม่ใช่ตัวมันอยากเป็นดาราแม่มันกระสันอยากเป็นแต่หนังหน้าแม่มันเป็นไม่ได้
อ่า เออ
แต่ลูกมันหน้าตาดี
อืม อย่างนั้น
มึงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยถ้าเกิดมันเรื่องมากนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่ได้ มึงไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยมึงตัดไปเลยรำคาญโอ้
ปัดไปเลย เออจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันด้วย
มันมีปัญหาสุดท้ายมันก็มีปัญหาเพราะแม่มันอยากเป็นนางงามแม่มันอยากเป็นดาราเอง
อืม ครับ
ลูกไม่ได้อยากเป็นฉันเจอพวกนี้มาเยอะ
<laughs> เออ
ฉันบอกว่าโอ้โธ เรียนจบมาแล้วปีนึง อายุก็บรรลุมาไม่รู้กี่บรรลุแล้ว
เออ
แม่ยังประกบอยู่อ่ะ
อืม
จบเถอะเปลี่ยนคนไหม
ครับ
ไม่ยอมให้เซ็นสัญญาด้วย
เออ
จบไม่เอาไปดันต่อทำหาอะไรอ่ะเด็กไม่มีคนพร้อมใช้เป็นนางงามเยอะแยะมากมายเป็นล้านเป็นแสนคน
อืม
มึงจะมานั่งเฝ้าแต่อีหาลากไปคนเดียวไม่ได้หรอก
เออ
เด็กมันก็เป็นเด็กน่ารักแต่แม่มันอยากเป็นนางงามเองเข้าใจ
แม่ไม่น่ารักซะงั้น
ไม่ยอมให้เซ็น
เออ แต่ลูกก็คือตามใจแม่อย่างเดียว
แม่ตามใจแม่
เออ
ลูกไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืมไม่มีการตัดสินใจอ่ะ
และอีที่จะส่งเนี่ยก็เป็นคนส่งนางงามรุ่นโบราณ ก็คือยังเดินแบบรุ่นโบราณอยู่เราบอกแล้วว่ามิสแกรนด์เนี่ย
อืม
มันไม่มี pattern
อืม
หนูจะสอนให้เดินเหมือนมิสยูนิเวิร์ส อีนี่ มึงไปสอนเดินเหมือนมิสยูนิเวิร์สเขาปัดตกรอบ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันอีควาย
อืม
มิสแกรนด์มันเป็นมิสที่ไม่มี pattern
อืม
มึงต้องออกมาแล้วตบแมว5ตัวนั่นคือ pattern ของเขา
ครับ
นี่หนูจะให้เขามันเดินอย่างนั้นหนูจะให้มันเดินอย่างนี้
อืม
สมัยที่มึงสอนเนี่ยมันกี่ปีมาแล้ว แล้วอู้กูไม่รู้จะพูดยังไง กูไม่รู้จะพูดยังไงสะกิดก็แล้วพอสุดท้ายไม่ได้เงินกูก็ต้องไปนั่งรถไปกับมึง
อืม
จะตามทวงเงินให้
นั่นน่ะสิ
กูเหนื่อย
เออ
แล้วไปตามทวงเงินให้เนี่ย สัญญาก็ไม่มีกับเขาเพราะพ่อมาเป็นผู้จัดการแทนแม่มาเป็นผู้จัดการแทนกูบอกเลยว่ายังไงก็เหนื่อย
เออ ยากอีกเอาเงิน
หาเด็กใหม่เด็กที่พ่อแม่ไม่มายุ่ง
อืม
เด็กที่มันฟังแต่เราไม่ฟังพี่เลี้ยงเก่าด้วยบางคนไม่เป็นฟังแต่พี่เลี้ยงเก่ามีอะไรไม่มันโทรหาแต่พี่เลี้ยงเก่ามันก็ให้พี่เลี้ยงเก่ามันส่งจบแค่นั้นค่ะ
ครับ อ่ะพักเบรกดีกว่าในช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมโอ
โอ้
D-NITE นะคุณผู้ชมนะใครมาเคาะประตูครับอีโอมผู้ชายมาเคาะหามึงหนักนะคะ
ใครมาเคาะประตู
L-theanine ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงสารสกัดจากกาบ้านะฮะเสริมสร้างความจำวิตามิน B12 ดูแลระบบประสาทดูแลร่างกายดอกคาโมไมล์ทำให้หลับง่ายยิ่งขึ้นวันนี้มาพร้อมโปรพิเศ
ครับ โปรพิเศษวันนี้กับ
ษ
D-NITE ซื้อ2แถม1ครับราคาพิเศษเพียง789 บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจโทรได้เลยครับ0917694693 หรือที่นี่เลยครับด้านล่าง LINE แอดพิมพ์ไซตามด้วย D-NITE เพราะ D-NITE ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ